มาลุ้นฝั่งแดง ขอให้ฝั่งแดงเข้าไม่เยอะกว่าเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้แดงแค่แต้มเดียวเอาภาวนาให้9มาเลย9หรืออะไร9หรือ8มาก็ได้เอ้ย8มาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะ9แต้มอ่ะมาดูกันยังไง เปิดมาเอ้ยเรียบร้อยค่ะยักษ์มาโอ้โหได้กินอีกแล้วนะคะ เรา เขาไพ่อย่างสวยเลยแต่ว่าไพ่หมดแล้วอ่ะมารอเจ้ามือสับไพ่ดีกว่าค่ะ อันนี้เกมนี้ก็จะเป็นเหมือนที่เราเล่นคาสิโนสดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบาคาร่าเหมือนกันแต่เป็นบาคาร่าในส่วนของเกมโต๊ะค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ กดที่ลิงก์ในคอมเมนต์หรือ @dm48 เข้ามาได้เลยค่ะ หาเกมไม่เจอสอบถามได้เลยนะคะอ่ะมาตาแรกเจ๊จะแทงเป็นน้ำเงินนะคะ มาดูกันค่ะว่าน้ำเงินจะมาจริงหรือเปล่า อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะ จะเป็นยังไง จะเข้าให้เราไหม มาค่ะ เปิดมาภาวนาให้เป็นน้ำเงินนะคะ เอาน้ำเงินจริงหรือเปล่าเฮ้ยเปิดมา เอาภาวนาให้ป๊อกป๊อกไหมเอ้ยไม่ป๊อกด้วยเอามาลุ้นเจ้ามือค่ะ ถ้าเจ้ามือไม่ป๊อกยังไงเราก็ได้ลุ้นไพ่ใบที่3ค่ะเอ้ยเจ้ามือ4แต้มเอามาเปิดไพ่เอ้ย9แต้มสวยค่ะ9หลังเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาภาวนาให้เจ้ามือจั่วไหมเอ้ยไม่จั่วแล้วนะคะ เรียบร้อย บวกมาอีก200นะคะ ขึ้นมาเป็น